ไม่เออเออโหลดอยู่โหลดอยู่เฮ้ยเฮ้ยกูยิงมันละกูรอดมาแล้วนะ
ว่ามันไม่ได้ผลจริงๆนะเนี่ยนะ
ใช่ปะ
สิ่ง อ้าวหายหนาวแล้ว อ้าวหนาวแล้ว เอ๊ะ
มีอะไรที่อะไรเนี่ย แต่ไม่แดกไฟด้วยนะ
What the
เทมกูพังนะมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วแทงแทงมันน่ะ มันใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว กูไล่แทงมันจนหอกกูพังนะเดินเดินตามหลังแล้วแทงมันค่อยๆเดินค่อยๆแทงค่อยๆเดินค่อยๆแทงอะมันมันจะเปิดไฟฉายแล้วแล่ดิแต่กูเปิดไฟฉายแล้วมันแล่เลย ได้ไหมเพื่อน ตรงนี้อีกป่องหนึ่งนั้น ไอ้สองป่องเลยเพื่อนสองป่องเลย
ทำไมไม่เห็นไฟฉายเพื่อนวะ
ไม่เห็นเหรอ
อืม
เกมกากอย่างวะเพื่อน
ของกูเห็นนะ
กูไม่เห็นอ่ะ
เก็บแต่ตู้เย็นไว้น้ำ ขาดอีกกี่อันอ่ะนะได้ดูไหมยัง
ทำหน้าก่อน เพราะไข่สองไง
สองใช่ไหม คืนนี้มันมีอีกปะ
โซนอื่นมั้ง
เราเราเราไปหานะเราไปหาอีกตัวนึงปะมันจะได้เร็วๆกว่านี้ไอ้เหี้ยโอ้โหโดดตรงนี้ติดด้วยปัญญาอ่อนได้เกม โอ้เช้าก่อนไอ้เหี้ย กูจะกูจะล่าได้วันละวันละตัวเหรอไอ้สัตว์
โอ้เดี๋ยวมา
ไปล่ามอนต่อดีกว่า เก็บ skill เก็บ skill
เชี่ย
เฮ้ยมีมีการสูตรอาหารด้วยเหรอวะ อันนี้สูตรอาหาร
ใช่เดี๋ยวลืม ใช่สูตรอาหาร
<laughs>
เดี๋ยวลืมอ่ะ
แดกยากันกำลังตรังสีอะลดลดกำลังตรังสีหน่อยไอ้เหี้ย
ทำไมรังสีกูโตมันเยอะจังวะ
อาหารไงตู้เย็นอ่ะ <chuckles> ตัวดีเลย
อาหารเนี่ยเพื่อนนั้นแดกยามิดเราเพื่อน ต้องมีกระเป๋าใหญ่กว่านี้ดิวะไอ้เหี้ยเราต้องหากระเป๋าใหญ่
ติดไปมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ
อยู่ใกล้ตู้เย็นเยอะเกินรังสีแดกเหรอวะ
ใช่ในตู้เย็นแม่งมีแต่รังสีอ่ะ
<laughs> ไปหัวควยแล้วสว่างแค่นี้ไง
<chuckles> เจ๋งอ่ะ
ๆไหนหุ่นไม่เห็นมันเกิดเลยเอามันมาละ
ก็ มันก็ดูดีออกไม่ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น
ไอสัตว์นั่งหน้าโตแล้วไม่ได้บัฟจากโตอ่ะดงขวดอะไรนี่ โคตรปัญญาอ่อนเลยวะ
นอนเลย
เหี้ยน้ำหมด ถ้าดูดิกินเปล่า
ไปเอามาจากไหนผลไม้อ่ะ
กูเป็นคนปลูกเหรอ เอ้ยนะกินไหมนัด
เฮ้ย
มา เว้ย
<laughs>
โคตรผลิตภัณฑ์เอเลี่ยนอ่ะ
คนน่า คนน่ากินเลยสีอ่ะ
เหมือนมีพิษเลย
เฮ้ยกินได้เดี๋ยวเดี๋ยวทำซุปให้กินนะวะ
เอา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 
นั่นแหละเอาอะไรเนี่ยทำดิ
เออหิวพอดีเลยอะต้อง
อืมซุปมันให้อะไรไม่รู้วะต้องลองเอาไปต้ม หม้อ อ๋อมีสองหม้อไอ้ว่ะลืมเอามาเพิ่มแล้ว
ราคาของเกมเควส สปอนเลอร์
เกลือจะหมดแล้วอ่ะ อ่ะเสร็จละรอ รอมันสุก
เออไปเอาไปเอาโต๊ะเลื่อนกลับมาเล่นบนที่บ้านที่ผาอมตะดูเต้นเนี่ย เป็นไงบ้างเพื่อน
โอ้ยใช้ได้ว่ะซุปนี้อร่อยมาก มันอืมกูได้บัฟซุปโคตรอร่อยอะลง
จริงเหรอ
เออเรามากินเลยดิ
ซุปมะเขือเทศกูเลยนะปลูกเองกับ
เออ
เอาอันนั้นคือมะเขือเทศเหรอ
เอ้ามันมันหมดนะ
เนี่ยในตู้เย็นอะเราตักเสร็จแล้วในตู้เย็นนะ
ไปตากดิ
นึกว่าในนี้มันมี
มันยังเหลืออยู่มันเหลือมันเหลืออยู่มันเหลืออยู่
มะมะเขือเทศปลูกเองกับมือเลยนะ
แบบซุปไอซูเปอร์เหรอไอซูเปอร์โปรตัเมโบโจโทเมโต้เหรอ
เพิ่มแต่น้ำวะ
มีอยู่ในตู้เย็นอีกนะซุปแบบนั้นเวลาหิว
เออ โคตรอร่อย
อืม
ไป
ได้อิ่มเอมใจอร่อย
ตอนนี้เราต้องแล่เนื้อมอนแล้วเว้ยนะถ้ามอนเจอข้างหน้าเราต้องทำอย่างก็ได้แล่เนื้อมาให้ได้เลย เพราะเราต้องการหัวใจ ได้เสียงกึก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 อะไรที่บ้านปะตรง
เสียง monster มัน bug โอ้นี่ไงโตแล้วอีกสองต้น
โอ้
ต้องรดน้ำบ่อยๆปะ หรือว่ารดครั้งเดียวก็พอ
มันมีหลอดน้ำอ่ะอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ตรงที่ปลูกอ่ะ
สายไฟไม่ใช่ปัญหาเว้ย
อ๋อสายไฟฟรีรัฐบาลให้มา
<laughs>
แต่แต่แต่ละมาให้โคตรสั้นเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโทไอ้เหี้ยโทมาโต้สีแดงนี่แม่ง ทำสูตรอาหารเหี้ยไม่ได้เลยผัดได้ไหมเนี่ย ผัดก็ไม่ได้ มีใครไม่อิ่มปะเอาไอ้เหี้ยนี่ไปกินสดดิ
เราอิ่มแล้ว
มามาเดี๋ยว
เอาเอาไปกินสดเล่นนะ
อยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
ปลูก ปลูกอยู่สวนที่บ้านเหมือนกันนะนี่
อยู่ข้างบนเหรอ
เอออยู่ห้องครัว
พวกโคตรน้อยไอ้สัตว์
เอ้า ไอ้เหี้ยน้ำที่นี่หมด
อ้าว
อ่ะหมดแล้ว
กูสั่งมากูสั่งมาเติมอยู่เลย
มันเติมได้เหรอเพื่อนนั้น
เอาขวด
เติมได้อะมันก็ตักน้ำจากที่อื่นมามาใส่อะ เฮ้ยเฮ้ย แอมตัก
อ๋อตรงนั้นกูติดบ่อยแล้วกูว่าจะเลยเยี่ทีแล้ว
กระโดดนั่งต้องกระโดดนั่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 ง
ออกไงอ่ะ
ว่าจะเลยเยี่ทีลอยล็อกเกอร์เนี่ยไอ้สัตว์แม่งติดบ่อย
เหี้ย
กระโดดนั่งกระโดดนั่ง
กูต้อง เอ้ยอย่างเอาเอาเอาน้ำเอาน้ำที่นี่ไปไปต้มแดกได้ไหมเนี่ย
มันต้องใส่เลยเว้ย
เนี่ยหยิบตักมาแล้วน้ำเหลืองมากเลยน้ำเหลือง
I really must use the
อ๋อเป็นคนปวด
ไปนัดไปขี้ดิ
restroom.
ฉี่
ไปนัดไปขี้ดิเพื่อน
โอ้ปวดขี้โอ้ปวดขี้
โอ้โหน้ำอย่างเคี้ย ใส่หม้อแล้วน้ำอย่างเคี้ยเลย
โอ้โหเหี้ยแม่งกินไปเหมือนจะตายยาพิษสัตว์
โอ้โหเห็นเห็นเห็นน้ำสระใสๆอะนะเอาตักใส่หม้อสีโคตรเคี้ย
โอ้ยแม่งติดกับมันตรังสีไอสัตว์อยู่ใกล้ตู้เย็นเกินไปไอ้เหี้ย
เออแต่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 น้ำเยี่ยนี่เราอาบกันประจำเลยนะเว้ย
ไม่ใช่
น้ำก็ไม่เปลี่ยนอ่ะ
ใช่
อาบกันประจำอ่ะ
สกปรกกระโดดสกปรกกระโดดอะ
สีน้ำอย่างเหี้ย สีน้ำนี่คือแบบ เหี้ยเลือดเลือดเอเลี่ยน
เลือดซีโนมอร์ฟ
สีมันสีมันเหี้ยมากอะแต่มันบอกว่ามันกำลังต้มสุกอยู่นะน้ำอะ
มันสุกได้จริงเหรอวะ
แต่มันบอกอยู่อะ purifying อะกำลังต้มสุกอยู่
แล้วกูกลัวน้ำมาเติมละ เติมนิดนึง
น้ำสกปรกไปเพื่อน
เอ้า
จากซิงค์เหรอ
เธอจากสิง
อ๋อสองร้อยห้าสิบปีอะใช่เลยเนี่ย
เดินเดินไปห้องน้ำแล้วได้น้ำกลับมาไง
อืม
กดตัวบีนั่งได้นะเว้ย ได้บัฟนะเวลากดตัวบีนั่งอะเวลามันได้บัฟพักผ่อน ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูนะ มึงขวดเหลือแค่นี้อะมึงมึงเห็นหม้อปะ
มันมันระเหยไปไหนหมดเนี่ย
โอ้โหเหี้ยเลยแล้วอ๋อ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 กูโดนลากไปแล้วกูโดนกูโดนลากตัว
มา
อะไรอะไรอะไรคืออะไรคือถ้าต้มน้ำก็คือต้องเอาหม้อมาต้มทั้งวันทั้งคืนเลยเดี๋ยวมันได้น้ำเต็มอ่ะ
ไอ้แล้วมันตักออกไม่ได้
ต้องวางหม้อลงมาก่อนต้อง
มันต้องยกหม้อมามัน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 ต้องยกหม้อมาก่อนเว้ยแต่มันต้องดึงหม้อลงมา
ต้องยกหม้อลงมาก่อน
แม่งโคตรโง่เลย
อ๋อเอ้าวางไม่ได้วะ
มันวางไม่ได้เพราะมันไม่ใช่อาหารไงนะมันจะวางหม้อแบบนั้นได้มันมันต้องมันต้องเป็นหม้อที่ต้มอาหาร
อ๋อ ดูน้ำ
โคตรกากไอ้สัตว์
น้ำแอดได้ดิ
แต่ถ้า ถ้าถ้าน้ำไม่เต็มแม่งทำอาหารไม่ได้
I feel suboptimal.
ต้องเป็นอะไรอะ
อ๋อกูติดรังสีขั้นสอง
อืมกินยาเลยแล้วกัน
มีมียาเม็ดนะกินไหมมียาเม็ดปะ
โต้พกติดตัวตลอดแหละ
กินละ กินไปละ อันอันนี้มันแหกไหมวะ เนี่ยมันมันบอกคาร์ดหนึ่งอะลองลองดูปะ
เฮ้ย
ได้ที่เม็ดได้ต้อง
เอ้ยจริงเหรอขอมาเล่นบ้างขอมาเล่นบ้างดิ
ต้องได้ที่เม็ดปะ อะไรแบบแบบ
เฮ้ยกูเดี๋ยวกูขอมั่ง
ใครพูดวะเอาไอ้นี่
เนี่ยข้างบนมีแฮกอะโต้มีปืนด้วย โต้มาแฮกเดี๋ยวเอา achievement อะจะเข้าไปเก็บปืน แล้วรอบหน้าจะขอแฮกหน่อยนะ
ทิ้งละเก็บเอา อืมปืน กดอะไรเลยครับ
โอ้ย
ไม่ได้ใช่ไหมเลยอะถือปืน ไปเอากระสุนมาดิน้อง
ยิงเป็นเหรอ
<laughs> ปืนขู่เลยปืนเล็งนะ
อืม
เอายิงเป็นดิ อืมเอ้ยต้องลองเอ้ยมันจะได้ skill ป่ะถ้ายิงไอ้เหี้ยเนี่ย
ได้
ลองเลย
ให้นัดน้ำตรงนี้แล้วเอากลับดีป่ะ
ตักตักใส่ขวดไปเลย กูขวดมาหลายขวดอยู่
โอ้มันมันไม่ได้ skill อ่ะ มวนมึงเอาน้ำมาเยอะยังไงนะ
เฮ้ย
อะไร ไม่เป็นไร
กูกด zipline
ข้างล่างไม่รู้ไปไหนอะ อยากรู้ก็ต้องลง โอ้โหกลับมาล็อกเกอร์ก็คือออก แต่ก็มาแล้วไปเก็บดอกไม้หน่อยละกัน ของเต็มแล้วอ่ะมีใครของไม่เต็มบ้างเก็บดอกไม้บ้างเลย
เราเนี่ย
Oh.
เอ้ยโจดโจดโจดขอทดลองปืนหน่อยดิ
เราต้องแล่เนื้อมันนะ
ไอ้ต้องยิงปืนอย่าง
หัว
อ๋อเนี่ยมันยิง ไปไหนวะ
วับวับ
นี่นี่
หัวหัว ตายนัดนัดแล่เนื้อมันนัดแล่เนื้อมัน
แตกเลย
มันให้หัวใจป่ะเพื่อน
ใจเย็นดิ
อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยได้ได้หัวใจได้หัวใจ
เฮ้ยเดี๋ยวกู
เราต้องใช้สักสามชิ้นอ่ะสามหรือห้าจะไม่ได้
มันเหลือมันเหลืออีกตัวนึงอ่ะมันเหลืออีกตัวนึงอ่ะ
หาดอกไม้
แต่เราเก็บมาแล้ว
เนี่ยดอกไม้อ่ะ มันใช้ วดีอ่ะดอกไม้ต้องเก็บไว้ไว้ทำยา
ขวามือขวามือขวามือ
โอ้โหกาดตัวเดียวตายเลยเหี้ย
เก็บดอกไม้ด้วยเพื่อน
นะ มันไม่มีอะไรให้เก็บหรอกวะ
หมดแล้ว
ดอกไม้มันไม่ทำยา ใครเลือดใครเลือดใกล้หมดใครเลือดจะหมดบอกนะ เราต้องมาอ๋อเราต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้
หัว
ถ้าเรามาทางนี้ใช่ปะ ลงไปมันจะไม่ตันใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ตันไม่ตัน
ไม่ตันเนี่ยมันไม่ไปป่ากลัวไหมอะตรงเนี้ย
โอ้ยกูขาไอสัตว์
โอ้ขาขา ที่ดาวมาขาเลยครับ
คือนึกต้องฆ่าหุ่นนะแม่งเริ่มจำเป็นแล้วของ
เนี่ยแบบมาแล้วมาถึง
It's absolutely Siberian.
อีเจนี่พอดีเลยด้วยนะ
มึงเชื่อไหมที่เราออกกรีดกลารทุกวันอ่ะ
เอาไปนัดเอาเอาเอาอันนี้คืนไปเพื่อนนัด ใช้สำเร็จแล้วเพื่อน
อุ้ยนี่ shortcut เหรอ ขอลอง
โอ้ย
shortcut ก่อนนะ
ไปข้างหน้าข้างหน้าโต้โต้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาจะลองด้วยจะลอง ไอ้เหี้ย
เข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้วหนึ่งนัดหนึ่งนัด เอาไปไหนวะ
ลัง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 
กูจ่ายไฟกูจ่ายไฟให้
อุ้ย พูดแรงไอสัตว์
แรงขนาดไหนกันเชียว
ตายแล้วปะ เอาตายแล้วเหรอ
ได้เหลือเท่าไหร่อ่ะเลือดอ่ะ
ครึ่งหลอดอะ ก็ครึ่งหลอดอะ ไม่เป็นไรรี regen เรื่อยๆแหละเดี๋ยวก็น่าจะได้อยู่
ขอลอง shortcut ก่อนละกัน
นี่ไป
บดดิ้งว่ะ
โลผีโลผี
อ
โอ้
ว้าว
๋อข้างบ้านเลยนี่
โอ้ยสบายอย่างนี้
เราจะไปต่อเลยจะกลับบ้านก่อน
ก็ลิฟก็ลิฟต้นเกมนี่หว่านะที่เราขอกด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 กันนะเพื่อนแล้วมันไม่ได้อะเพื่อนจำได้ปะ
เอาละเอายังไงอะ
ถ้าถ้าไปบ้านก็คือแค่เก็บของอะถ้าไปต่อก็ไปต่อ
เก็บของไหมอันนั้น
เก็บของเก็บของมาละเก็บของก็ได้
ไปเดี๋ยวไปไปกลับบ้าน บ้านอยู่ข้างๆนี้นี่มาทางนี้มาทางนี้บ้านอยู่ทางนี้
มันมีหุ่นด้วยนี่ มันจะเช้าแล้วเหรอ
มัน reset อะไรไม่รู้อะไม่ได้ฟังนี่ทางนี้บ้านนี่สระน้ำแล้วเนี่ยถึงสระน้ำแล้ว เสียงกี้เหรอวะ แถวท่อมาจากตู้เย็นนี่
ไม่รู้อะ กูไม่ค่อยไปยุ่งกับตู้เย็นหรอก
กูยังไม่ได้กูยังไม่ได้เปิดตู้เย็นเลย
มาจากไหนวะ
ขอตีกระปอนเหรอ
ไม่ตู้เย็นเราสร้างเองนะมันไม่น่าจะสปอนได้
เฮ้ย ทำไม ทำไมที่วางหม้อกูมีทีวีมาตั้งแทนวะ
เอ้ามันจะได้เวลารอหาไม่ได้ไม่มีอะไรเบื่อๆนะแค่เครียดไง
ที่วางหม้อกูมีทีวีแล้ว จะมาวางหม้อ
เอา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 หม้อ
เฮ้ย